สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดครับ ก็ วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ วันที่ สิบสาม เดือน แปด นะครับ ก็เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ พอดีไปข้างนอกนะครับผม อืม มาดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ก็ติดแนวต้านทางด้านซ้ายมือนะครับ น่าจะมีย่อก่อนนะครับ วันนี้ แต่ว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ดู สี่ ชั่วโมง ขอดู week นิดนึง time frame week ก็ที่เขาขึ้นแรงมาเพราะ break week ขึ้นมานะครับผม ขึ้นมาเติมไส้ week แท่งนี้นะ ก็เติมไส้เป็นที่เรียบร้อยครับ อาจจะมีการย่อก่อนนะครับผม ดู สี่ ชั่วโมงนิดนึง สี่ ชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นนะครับผม ตอนนี้ ถ้าจบแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งกลับตัวนะครับ แต่ว่า เขาอาจจะยังไม่กลับตัวนะครับ เพราะว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ ใครไปสวน sell ก็ระวังนิดนึงนะครับผม ตีแนวรับแนวต้านนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเป้าไว้ตรงนี้กัน อาจจะติดไส้ตรงนี้นะประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับผม ส่วนกรณีเล่นลง ก็โล่งๆนะครับ อาจจะติดไส้ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย จุดเหมือนกันนะครับ ก็รอเข้าจะกรอบนะครับ จังหวะนี้ แต่ว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ใครเล่นลงก็ต้องระวังด้วยนะครับผม อืม ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับทองนะผม ตอนนี้เขาอยู่ในกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู จี เจ นะผม จี เจ ก็เล่นมาแต่เช้านะครับ ขอดู week นิดนึง time frame week ก็เบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็กระชากขึ้นมา ตอนนี้เหมือนจะย่อตัวนิดหน่อย time frame day ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ มองมุมนี้นะครับผม ดู สี่ ชั่วโมง time frame สี่ ชั่วโมง ตอนนี้ติด ติดต้าน สี่ ชั่วโมงนะครับ อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเล่นขึ้นนะครับผม อาจจะต้องระวังนะครับ เพราะว่า เหมือนเขาจะหลุด หลุดเทรนใหญ่นะครับ อันนี้เด้งมาเพื่อที่จะลงต่ออีกจังหวะหนึ่งหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะครับ หรือว่าเขาจะขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าซ้ายมือยังโล่งอยู่นะครับ กรณีเล่นขึ้นนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราจะเล่นขึ้นต่อนะครับ รอเขาลงมา test แนวรับตรงนี้นะครับ พักตัวนะครับผม ก็ impulse ขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าเขามาลอยๆแบบนี้ แล้วเป็นจุดพักตัวผมจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าซ้ายมือไม่ได้มีแนวรับนะครับ แท่งนี้เขาโล่งนะครับ เขาขึ้นเขาลงมาแรงๆนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะ โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับแนวรับมาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาหลุดตรงนี้ไปได้นะครับ มีโอกาสลงมา สามร้อย จุดนะครับผม อืม โอเค แผนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมื่อวาน เมื่อวานผมเข้าเร็วไปนิดนึง โดน stop loss ไปนะครับ เข้าจังหวะไหนนะ อ๋อ จังหวะนี้ครับผม จังหวะที่ แท่งนี้เบรกขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขายืนเหนือแนว อ้าว มองไม่เห็นแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะครับผม แท่งนี้ครับเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เลยรอเข้าเบรกตรงนี้ เพราะว่าเขาขึ้นแบบไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ time frame สามสิบนาทีนะครับ ผมก็เลยเข้าจังหวะรอเข้าจังหวะเบรก ก็ เข้าไปนาทีที่น่าจะนาทีที่สามนะครับ พอเขา ขึ้นไปแล้วเขาก็ลากกลับลงมาครับผมก็เลยรีบออกก่อนนะครับผม จริงๆแท่งเทียนเพิ่งจบแท่งอาจจะต้องรอ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าตั้งแต่นาทีแรก สองสาม นาทีแรกนะครับ มีโอกาสโดนสูงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าช้าลงกว่านี้อีกนะครับ แต่จังหวะเข้าก็โอเคแล้วแหละ ก็เข้าเบรกนี้ stop loss ตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเขาขึ้นไปประมาณร้อยกว่าจุดผมก็ออกแล้วแหละ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันครับว่าจะมีจุดเข้าหรือเปล่า ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับผมครับ